ว่าจะขอความรู้เรื่องเนี่ยครับขอความรู้เรื่องเกี่ยวกับคอกเนี่ย
เอออันนี้ก็
ทำไมจึง
ทางล่างนี่
แห้งปีแห้งดีจัง
<coughs> ซีเมนต์นะนี่ อันนี้ก็ซีเมนต์
อ๋อซีเมนต์
ซีเมนต์จากตรงนู้นไปนู่นเลยนู่นถึงนู่นอันนี้จากตรงนี้ไปนู่น อันนี้ก็จากตรงนู้นไปืนู่นแต่ก่อนมันเป็นคอกหมูเนาะ
อ ม
ก็เลย
อ๋อเป็นไปจากคอกหมูมาเป็น
นี่มันเป็นล็อกรางน้ำไหลออกข้างสองข้างนะ นี่ผมก็ทำตรงร่องตรงที่เราไม่ได้
อื ม
เทซีเมนต์เราก็ขุดเลยขุดหลุมทำเสาให้มันตรงกันมา
อ๋อเคล็ดลับก็คือ
นี่มีแต่ซีเมนต์หมดเลย
ซีเมนต์ อ๋อปูนซีเมนต์
เออ
หนึ่งหนึ่งก็คือปูเทปูนซีเมนต์แต่ไม่ต้องหนามากก็ได้เนาะ
ไม่ต้องหนา
สองคือยกเสาให้สูง
ยกเสาสูง
ครับสามก็คือเป็นที่โปร่งเนาะ สูงเนี่ยโปร่ง
นี่ซีเมนต์ถึงนี่ซีเมนต์ถึงตรงนี้แหละ
แดดส่องได้ตลอด
นู่นยาวไปถึงนู่นยาวไปถึงไอ้เสา
อ๋อ
ติดกับฟางฝั่งนู้นอ่ะ
อ๋อ
นู่น ถึงนู่นเลย
ปีหน้าเนี่ยวัว
นี่
วัวปีหน้าวัวตั้งเยอะ
เวลาเรานี่มุมเห็นไหมนี่
ไม่เปียกเลย
นี่มุมซีเมนต์ที่ผมก่อมา
อื
ถึงนี้
ม
ไอ้ตรงนี้ก็รางน้ำไหลไปแต่ก่อนเป็นแต่ก่อนมันเป็นคอกวัว
อ๋อ
ทีนี้ พอผมใส่ วัวฝั่งนี้ผมก็ทำคอกหมูทางนี้อีก
มีเรื่อย อืม
ทีนี้ขยายไปทางโน้นอีกล็อกหนึ่งนี่ไอ้ตรงล็อกกลางนี่มันไม่มีไอ้ซีเมนต์นะแต่ฝั่งโน้นซีเมนต์หมดเลยถึงโน้น
อ๋อมีหน้าไอ้ฝั่งนู้นไม่มีซีเมนต์
ถึง
อ๋อจึงอ๋อจึงเปียกหน่อยนึงตรงที่มีซีเมนต์ก็ไม่เปียก
นั่นแหละนู่น ตรงเปียกๆนั่นซีเมนต์นั่นเราเดินไปดูทางโน้นเห็นซีเมนต์เลย
อืม
แต่วัวมันเดินมันจะไหลออกข้าง
อ๋อ slope
มันจะไหลอยู่ออกข้าง
ทำแบบเทแบบ slope เป็น
ฝ
ไปอั่อกข้าง
งโน้นมันก็โล่งทางโน้นก็ดินธรรมดา
ๆอืม
ดินธรรมดา
ก็คือหัวใจหลักก็คือหนึ่งปูเอ่ยเทปูนซีเมนต์แต่ไม่ต้องหนามากก็ได้
นั่นแหละผม
สองก็ ยกเสาสูง
ยก
อ๋อแล้วก็
เทบางๆนะเทนี่ผม
สามก็เออ โล่งๆเนาะ
ไอ้นี่หมดไอ้นี่ล็อกนี้มันมีมันหมูสองข้างเนาะทางโน้นข้างหนึ่งทางนี้ข้างหนึ่งเราก็เดินตรงกลาง
อืม
แต่ตรงกลางมันก็ซีเมนต์อยู่แล้ว
เปลี่ยนจากเป็นจากการเลี้ยงหมูมาเป็นเลี้ยงวัว
เป็นวัวก็เลี้ยงวัวมา
ก็เลยอานิสงส์
หมูก็เป็นโรคด้วยช่วงนั้น
อืม
แล้วมันก็ตายหมดเราก็ตัดสินใจเลี้ยงวัวไป
อ๋อโอเค
ผมเลี้ยงหมูมาตั้ง7 ปีเนาะ5 6 7 ปี นี่มาเลี้ยงวัวเข้า3 ปีนี่แหละ
อืม 3 ปีก็พอได้เนื้อขนาดนี้ก็โอเคแล้วเนี่ย
นี่เข้า 3 ปี อืม
อืม10กว่าตัว
10อืม
นี่ครับขนาดวัวเขาเยอะนะครับ
อันนี้ก็ อันนี้ก็วัวก็13ตัวนี่
อืม
ทั้งลูกทั้งแม่ 13
ขนาดวัวตั้ง13-14ตัวนะครับแต่ว่าพื้นไม่แฉะเลยครับแต่แถมมีคนมาจอง
อืม
ขี้วัวไหมเนี่ย
จองเขาสั่งเรื่อยทาง
น่า ไหน
นนเจริญบ้างทางบ้านเราบ้าง
โอ้ ตรงเจริญนี่ก็คือบ้านกรวดนะครับ
เออเขตนั่นแหละ
นี่เขตนั้นเขาทำสวน
แล้วเราไปเขาก็ ให้เราคนไปให้
นี่ก็
ก็ถ้าเอาเราส่งไปเขาทางโน้นก็ถุงละ40 บาท ค่าน้ำมันเราด้วย
อืม ก็เป็นการได้ทั้ง ขี้วัวด้วยทั้งวัวก็นอนหลับสบายด้วยอ้วนด้วย
อืม นอนหลับสบายดู
นะครับคอกไหนแฉะหน่อยก็ลำบากหน่อยเพราะ
สดแล้วก็
มันไม่ได้นอน
เนี่ยให้กินกินดีมีชัยด้วยเนี่ย
อืมอ๋อ
ผสมน้ำเห็นไหม เนี่ยผสมกับน้ำถังให้มันกินทุกวัน
อืม
นี่กินดีมีชัยเนี่ยมันเลิกปวดท้อง มันหายเลย
ครับครับครับ
3 อาทิตย์แล้วยังไม่เห็นท้องป่องอีกเลย
อื
แต่ก่อนมันเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็เป็น
ม
เนี่ย พอได้กินดีมีชัยมากินตอนนี้มัน รู้สึกหาย3 อาทิตย์แล้ว มันไม่บวมเหมือนแต่ก่อนนะ รู้สึกว่ามันคืออยู่คือคืนแล้ว เพราะผมหางผมทำ ผมให้กินในช่วง กินดีมีชัยตลอดเนาะช่วงนั้นไม่มีตังค์เนาะผมก็เลย หยุดไปสักพักเกือบ2 เดือนเนาะ หยุด2-3 เดือนแหละไม่ได้ให้มันกิน พอแต่เริ่มมันปวดมาเห็นมันท้องป่องเนาะ ท้องป่องตัวหนึ่งทีนี้ผมก็เลยโอ้เป็นอะไรเนาะวัวเนี่ย แต่ วัวหูยาวมันจะเลี้ยงผอมหน่อยมีโรคมันจะผอมหน่อยเวลา